วิกกี้สุนิสาลั่นออกสื่อถึงสามี ชายชาตโยดม ถูกโยงทำสาวท้อง ตอบชัดปมสามีถูกลือแอบมีกิ๊ก วิกกี้สุนิสาลั่นออกสื่อถึงสามี ชายชาตโยดม ถูกโยงทำสาวท้อง วิกกี้สุนิสาชวนชายชาตโยดมเดทอาทิตย์ละครั้งเติมหวาน ในฐานะสามีภรรยาเหมือนข่าวลือมีกิ๊กชี้ถ้ามีจริง ต้องเก่ง ไม่เช็คทำลายเชื่อว่ารักครอบครัว เป็นคู่สามีภรรยาที่สาดหวานใส่กันอยู่เสมอสำหรับวิกกี้สุนิสาเจตและชายชาตโยดมหิรัญยถิตวิกกี้ก็ได้เผยถึงกรณีที่สามีหาวงไม่อยากให้ใส่ชุดว่ายน้ำ แต่ก็ต้องทำใจยอมรับเพราะภรรยาขยะชุดว่ายน้ำชมสามีเข้าใจมากขึ้น ก่อนเคลียร์อักษรย่อรักรั้วสามีแอบมีกิ๊ก เขาเริ่มทำใจได้แล้วค่ะสามีมาไกลมากเขาเข้าใจมากกว่ากี้จะทำแบรนด์ก่อนที่จะทำชุดว่ายน้ำตอนที่ไปทะเล กี้ก็อยากจะถ่ายชุดว่ายตั้งตั้งแต่ตอนมีน้องแล้ว รู้สึกว่าคนมีลูกใส่ชุดว่ายน้ำก็เก๋ไปอีกแบบไม่จำเป็นต้องปกปิดเขาก็เลยบอกว่าอย่างน้อยเขาเป็นคนถ่าย เขาจะได้เห็นว่ารูปที่เขาถ่ายมันมีความเป็นศิลปะไม่ได้ดูเกินไปกี้คิดว่าเขามาไกล แรกๆฮะ วงถ้าไม่ได้ไปกับเขาไม่ค่อยอยากให้ใส่ชุดว่ายน้ำคือพี่ชายหัวโบราณนิดหนึ่งตอนที่เป็นแฟนกันขอไม่ให้ใส่ชุดว่ายน้ำแต่พอแต่งงานเขาไม่ได้พูดอะไรแล้วเราก็ค่อยๆลงรูปไปเรื่อยๆหัวเราะให้เขาชิน ไม่ต้องสกรีนเพราะไม่ได้ถ่ายเน้นหุ่นโค้งสุดท้ายแล้วไม่นะเพราะเขาเป็นคนถ่ายให้มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอเคไม่ได้ถ่ายเน้นสรีระ เพราะปกติกี้ไม่ได้ถ่ายแนวนั้นอยู่แล้วยกเว้นขายชุดว่ายน้ำแต่ปกติเวลาไปเที่ยวจะเน้นวิวว่า เราไปเที่ยวที่ไหนมากกว่าค่ะตอนนี้เขาโอเคแล้ว เพราะว่าลูกสองแล้วกี้บอกเขาว่าถ้าอายุเยอะกว่านี้แล้วหุ่นมันไม่ได้แล้วมันอาจจะไม่น่าดูเป็นโค้งสุดท้ายที่เราจะลงแบบนี้ได้เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะอวบกว่านี้หรือเปล่าเพราะนอนอขึ้น ชมภรรยาหุ่นดีเพราะเขารักเราพี่ชายเขาก็รักของเขาหัวเราะถามว่าเขาหวงเราไหมที่รู้สึกว่าปกตินะ วันไหนที่อาจจะออกไปไหนกับเพื่อนตอนดึกบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ห่วงเหมือนแต่ก่อนค่ะ มัดใจสามีด้วยการนัดเดทกันเติมความรักในฐานะสามีภรรยาต้องมีเดทไนท์ค่ะเขินต้องมีค่ะเป็นข้อตกลงของทั้งคู่พอเรามีลูกสองแล้ว เราทำหน้าที่พ่อแม่เต็มที่ก็อย่าลืมการเป็นสามีภรรยาที่ว่าทุกคู่ต้องการที่จะหาเวลาเติมรักให้กันอย่างน้อยต้องมีทานข้าวดูหนังกินข้าวด้วยกันสอง คน มันดีตรงที่ว่าเราสามารถนั่งคุยกันได้แบบเงียบๆสมมุติเราไปดินเนอร์ก็จะไม่มีเสียงทีวีเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวได้คุยกันเรื่องอื่นยกเว้นเรื่องลูก